โอเคครับผม <coughs> สวัสดีครับผม JustKylez นะครับมาวันนี้มาเล่น Ghost Match Game นะครับรอบนี้เป็น
พอไกลพอไกล ไม่เต็มเลย
rate 8 ดาวนะ
ไม่ อุ้ย
ก็ไม่รู้จะเล่นทำไมก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
อ่ะ ของสม น้ำหน้าคุณ
ผมมาปืน Crackling นะครับเป็นปืน MP5 คู่เนาะ
สมนาคุณอะไร
8 ดาวก็
แบบไม่รู้ผมไม่ใช่ 15นี่ว่าหยิบไม่ได้
น่าจะยิงโอเคแหละ ไม่รู้ได้ไหมก็ลองดู
ใจเย็นเด้
ไม่ไงเกือบหยิบแล้วลืมไปตัวใช้ปืนพกอะ
คานเข้ามาก็ไม่เห็นเลยเนี่ย ช่วงนี้รู้สึกตาพร่าตามัว
บางทีมันก็เป็นได้
ไม่ชัดเองชัดเองชัดเอง
เอง มีใครอยู่เอกัน
เดี๋ยวนะพี่ เดี๋ยวนะตัวพี่คือตัวละครผู้หญิงไม่ใช่เหรอแต่เป็นเสียงเราเป็นผู้ชายอ่ะ
โอ้ยสามตัว เออขอแค่ชาพี่ตัวหนึ่งนะพี่ตัวไม่ลงนะ ชาตัวน้องพลอย
โหลด
ใครบอกผู้ชายตายวะ
กูได้กูได้กู
อ่ะมาตัวหนึ่งก็ได้
ผมต้องคู่3 2 1เฮีย
โอ้ยยิงไม่ตาย
เรียบร้อย
สวยสวยอย่างไรก็กู้ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทันอยู่ทันอยู่
มาเราลุยกันต่อ
ไอ้ตัวจริง
ค่อยๆเล่นไป
ใครมีปืนยิงใครมีปืนสะเก็ดระเบิดล่อมันแบบแรก priority หลัก
อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ พี่ไม่ค่อยชอบ
มันมีหลายคนพี่
เจ้าจะฟันได้
ของหวานพี่ชอบ
มันไม่ใช่
ไหมเดี๋ยวนี้
ของขมกาแฟเงี้ยลูก หรือไม่ก็ชาเขียวมัทฉะเงี้ยพี่ชอบน้องพลอย ก็ซื้อมาถวายพี่ได้ทุย
พี่โบพอพี่โบออกประตูนั้นไปพี่จะตายทันที
ชอบของหมา
ผมมีกัดบอม
อะไรคือชอบของหมานะพี่
ฮะของหวาน แม่
ทำไม
เห็นบีมีตัวเดียว
ของหมาพี่ว่าเองก็ออกจากของชอบเองมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนี่
ใช่
ข้างบนบีมีตัวหนึ่งอะบนหัวบีบี
มันมี
เอหัวมุมคู่
โอ้ย
สองคนเลยบี
โอ้ยไอ้สลัดผัก
เฮ้ยพี่จะล่อ
ใช่
เอาดี
เอาดิเอาดิเอาดิสวย
ให้
โอ้โห
โอ้โหเหลือเก้า
เหลือเก้าทำไมไม่ตาย
วางไปวางไป สวย
ไม่ตาย
โอ้
ฮะ
ไอ้รถหวานไม่มีของอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ย
อะไรนะรถหวาน
ฮะ เดี๋ยวนะ
เอาไว้เร็วไว้เร็ว
พี่เหรอ
อะไรวะสองนัดเข้าหลับเลย
อ๋อ
มีปืนมัน
ตัวระเบิดไข่ที่ตาย
ระเบิดพี่คือจ้า
โอ้โหได้ไปสอง
ระเบิดมันแตกใส่หน้าทุกก็ตายอ่ะ
โอ้เอ้ยฟันปักหวานไม่ตายให้ ไอ้ไม่ใช่ปักหวานไอ้นางตัวดี
มันเหลือเก้าว่ะ มันไม่ตายเหลือเก้างง
เออ ผมฟันปักหวาน เป็นไปได้จังไดวะอย่างเงี้ย
นั่นดิ
เลือดมัน125
เกาะหนาว
ก็มีแววนะ
รอแล้วกัน
เออ
สวย
ไอ้ก้อน
สวยครับ
เหมือนมันจะมาเอ
เป็นไม่ได้
สวยพี่บี อีกตัวข้างล่างเนี่ย
ไม่
ระวังล่างบีเลย
นั่นน่ะ
นั่นไง
เข้ากำลังจะเข้าบีจาก
เดี๋ยวรอซ้อนเมื่อกี้โดดลงตัวนึง
ไปวางเอง
เสียงวิ่งเสียงวิ่งไม่ได้หรอก
ผู้ใดกู้นะครับ
กู คุ้มกันหน่อยจ้า
มี กูได้พี่กูได้
ไม่ได้คาควันเลยวิ่งไวมาก ไอหมอมันอยู่ริมประตูวิ่งหนีแล้ว
ต้องกู้แล้ว
กู้คนนึงคุ้มกันหน่อยจ้ะเออ
กูแล้วพี่ ไม่เจอ
มาแล้ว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  เจกาดเจกาดไป
เจอพี่
โอ้โห ได้อย่างไร
<laughs> หายตัว
โอ้
เอา
โห
ทูปาไม่เห็นเอง
ล้มเฉยโจโฉ
จะว่าเรียกโปโนเฟกครับจุ่มยาว
เออประเด็นคือปาควันเองแล้วมองไม่เห็นเองด้วยมันระเบิดอยู่ไหน
ๆอันนี้เป็นระเบิดโปรโมชั่นนะเมื่อกี้ถ้าจะไม่ผิด
อุ้ยบีเยอะ พี่โบโคตรแย่เราตายได้ผู้ชายห้ามตาย
มันคือความจริงหมา
เฮ้ยยาว A B นะอยู่ในท่อ
A A A ไม่รู้มีกี่ตัวแต่ B มี3ตัว
ถ้า A B นะ
ผมเห็น A ตัวเดียวยาว A ในท่อนะ
ถ้า A มีตัวหนึ่ง
B 4ตัวครับ
เออแล้วก็ไอโอ๊ตอยู่ข้างหน้า
A ตัว
ไอโอ๊ตอยู่บนกล่องข้างหน้า
ใช่ใช่ใช่เอาอยู่หน้าฐาน
เฮ้ย
แล้วใครเขาทำระเบิดตกอ่ะ
เฮ้ย
ผมโยนระเบิดแล้วหมอนี่มันเดินมาผมไอ้นี่มาดูเสียงมา
A สามคนละ
ไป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 
จะลูก ปรับผมได้ใส่
เฮ้ย
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนใส่เกียร์หมาเกียร์แมวเกียร์อะไรก็ว่าไปเอ้า
นี่ไงใส่เกียร์หมา
ไป
ใส่เกียร์หมาไปเจอไอชาติหมา
โอ้หนืด แย่เลย ไปไงเดี๋ยวเนี่ย
โอ้ เล่นได้อยู่นะพี่เล่นอยู่ไหน
ฝันไม่โดน
พี่มันเห็นพี่มันเห็นเอนี่แล้ว
เอาดิเอาดิบีบีดิ
เฮ้ย ไม่ตายไอ้หมอไม่ตายเลือดเหลือ10ห่วย
ถอยไปวางบีได้เด้อ
อยากถอยอยู่ แล้วก็ชิปยาว
ทำไมฝั่งนั้นมาแลดูอึดสึกว่าแทงแม่งเหลือ9มั่งเหลือ10มั่ง
What the fuck โดนได้ไงวะเนี่ย
ใครโดน
หมอจริงมา
ต้องรีบชวนหมอคุยทุกคนเร็ว
<laughs> ชอบแผนนี้จัง
แต่ว่าเขากาดมั่วพี่
พี่กลัวอยู่เหมือนกัน โอ้โหไม่กู้เลยด้วยว่ะ
อ๋อมันมัวแต่ขำแน่เลย
<laughs> โอเคไม่เป็นไรอย่างนั้นก็ได้วิน
บึ้ม
เฮ้ย
แม้ตายไปแล้วแต่เราก็จะเหลี่ยม
ใช่พี่หมอเขียนทีละกี่นิ้ว
มาละ
ก็จะบินกลับมา ช่วงนี้แหละ
เดี๋ยวผมจะวางเคมอลไว้ตรงนี้ครับเผื่อเขาโดดลงมา
ใช่ เอ๊ะ เอ้ย
อะไรวะนะ
มีตัวเมื่อกี้มีตัว
แต่พี่เรายิงไกลๆนะลองนะ
มี
คือปืนเราลูกมันจำกัดนะเราก็ต้อง
มีคนหนึ่งนะพี่ระวังข้างล่างด้วย
เจ๊ระวัง
เฮ้
สวย
นั่นแหละที่กำลังจะพูดถึง
โอเคเปิดควันให้ถอยได้นะหมาถอยได้นะ สวยรถหวาน
สวย พูดช็อตมากเลยแต่
เอ๊ะทำไมถึงไม่ยิงจากไหน
ข้างล่างมั้ง
บีบีว่าบีต้องเยอะอะ เอมันเงียบมากเกินไป
คนเอ
เอ
ช่วยน้องดูไกลๆอยู่
เฮ้ยทำไมได้ยินเสียงแถวนี้
นั่นสิ
เดี๋ยวอยู่ที่เจมีนั่นอะลองนะ
เช็ค ถ้าว่าแล้ว
เอ้ยสวยสวยสวย
ร้อย
ระเบิด
กำลังไปกำลังไป
ว่าแล้ว
อยู่ตรงไหนอะ
บนเอระเบิด
เฮ้ยอยู่นี่เลยอยู่นี่เลย
เหมือน
โอ้
ใจคอใจ ฮอตทีบอกงานเข้า
เก็บมีบึ้มมาบอกเลย
อ้าว
อ๋อนี่มันเล่นยากอะนะยังมีคนเล่นอีกเหรอ
เอ้ยเรามีนี่เรามี เขาเล่นเขามีดเซียนปล่อยเขาไป <laughs>
เออ
เฮ้
เกิดเราเกิดเรา
ฮะ
น้องปุ่มลองเช็คคนที่เข้ามาใหม่สิเห็นเหมือนกันหรือเปล่า
ทำหนึ่งพี่
ถ้าสแกนจำไม่ผิดฉันว่าฉันเห็นอะไรที่ไม่เข้าเรื่องที่เป็นมีนไปเรียบร้อยแล้ว
ไม่น่าเห็นนะพี่ รู้หมดแล้ว เออ
ได้
AF1
ผมได้ยินเสียงบีสองคน
โอ้โห ไอ
น้องโอ๊ตวางเคมอ
หมอ เกมอน
หน่องใช่มันวางเคมออยู่ข้างบนบีนะ
เอ
เจ๊เดินทางนั้นระวังเจ๊ต้องขึ้นทางซ้าย
ใน เอ ในเอมีหมอกับนางตัวดี
ตัวดีอยู่แล้วเหรอ
อ้าว
นั่งมุมครับนั่งมุมครับไม่ใช่เดที่น่าไปบุกสักเท่าไหร่
อุ้ย
ส่วนหมอก็ตัด AF ได้เมามันเลยครับ
เฮ้ยไอหมาลองมือถือ
ฮะ
อุ้ย
ระเบิดจะนะ
อุ้ย อุ้ยไอโอ๊ตมันปลาเขาควายใส่อุ้ยจะตายห่า
ถอยให้ไว
โอ้ AF
ถอยให้ไวไปให้ถึง
เงี้ยว
โอ้โดดโอ้โดด
เขาบอกเหรอ
พี่อาร์พี่ระบาดมาเอาระเบิดแทนหน่อยพี่
ไปทางบี
จะดีเหรอ
ไปเอแล้วไปบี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 ได้
บีได้เหรอบีมันยังเหลือคนนึงนะพี่ตัวดำๆไม่รู้ใคร
ไม่ไปถึงบีบีได้ ฟันไม่โดนนะชิบหาย โอ้ย
ไว้ใจ เราไว้ใจ
จะบอกไว้ใจ skill มีดค่ะเมื่อกี้
วางบีนะพี่
แต่มีดมันเอื้อมไม่ถึง
โดน ไม่ถึง
เอาใหม่ได้
บีเข้าครับ
กำลังไป
เข้า
ไอหมาลอง
เป็นพี่จะไม่ไปถิ่นผีขนาดนั้นแหละ
ฮะหน้าประตูมีเหรอ
หมอ
ฮะ
ระเบิดตกใครระเบิดตกใคร
ระเบิด drop เหรอ ระเบิดตรงข้างหน้าผมเนี่ย
ตกเทียตี้ใช่ไหม
regroup เทียทิว regroup เทียทิว
กำลังไปกำลังไป กำลังใส่เกียร์แมวเกียร์หมาเกียร์ทุกอย่าง
แป๊บนึงพี่กำลังไปพี่ กำลังวิ่งไปที่สองตีที่มีอยู่ที่ตอนนี้
ของตีที่มีอยู่
ทำไมได้ยินเสียงมีดเมื่อกี้
เหมือนผีอยู่ในท่อแถวนี้เลยอ่ะ
ใช่ครับ นั่นไงพอตายละ
สโมก เมื่อกี้วิ่งเข้าสโมกเลยเห็น
แล้วเราจะเพิ่งเสีย option หมดนะ <laughs> ใจเย็น
ยังมีอยู่
เจ๊ มานี่เจ๊มานี่
ผมยืนบล็อกหน้าประตูอ่ะ
เอฟมานี่แล้วก็ตายหาแล้วก็ตายหาตรงนี้
อุ้ย เกือบตาย
หวาย
เฮ้ยเกือบตาย
ขอบคุณครับ
ดีนะวางไว้ก่อน
ยืนบล็อกหน้าประตูนี่แหละใครเข้ามาก็รู้เรื่องเองแหละ
และข้าจะเป็นแลมโบ้
เยี่ยม
แตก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 
อะไรพี่ยิงกลางใส่ท่อเหรอพี่
กลาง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  โอเคจบก่อนเขาออกแล้วแบบ
เอา ผีเอา
รอซึงกำลัง
พอ double star ยิงสุ่มมั่วๆไงแล้วหมออยู่ข้างหลังเหรอ ปาระเบิดให้อีกรอบ
ใช่
หนูก็ว่าเอ๊ะประตูเอเหรอพี่เลยลองการไป
กล่อง บน A มี
โอ้
ดูปรากฏว่าจ้าเอหมอตัว
กล่องบน A มีนะ
AF
เอง
กล่องบน A มีสองกล่องเลย
B A F สามคนนะพี่
เอ
นะ
เห็นนั่ง มุม
B A F สามคน
A ตอนนี้เห็นสอง
B A F 3 คนโอ้
อาจจะมีท่ออีก
my god
มีเอเห็นสามนั่งมุมสอง
A 3แล้ว A 3 แล้ว
คนละมุมเลย
ปล่อยเสียงหลอก
ใช่ พี่อาร์ข้างล่างพี่อาร์ตัวหนึ่ง
รับน้องรับน้องรับน้อง
คือแบบ
มันขึ้นมาไหม ไปนะน้อง
เฮ้ยลูกปืน
น้องต้องรอด
พี่อาร์วิ่งวิ่งเก็บตัว
ขอถอยครับ
เอาอยู่ข้างบนตัว
เดี๋ยวนะเราจะลงไปข้างล่างยังไง
คำถามคือเราไปไหนได้บ้าง
แครอทนะค่าอยู่นี่อยู่เข้าอยู่นี่ อยู่ปีกขวาปีกขวาสองตัว
ใช่พี่มันไปไม่ได้อะมันมีอี เรมูกับอีเบิร์ดอะพี่
พี่หลอกไปทีหนึ่งแล้วเทียร่าเราเอาให้แล้ววางเลยเจ๊
อุ้ยสุดยอด สวยยากสวยงาม
เหลือบี3คน AF เด้อ AF 3คนเลย
ก็แค่ AF เราไม่กลัวหรอก พูดไปงั้นแหละ
เราสูตรให้
พูดไปงั้นแหละ
กูกลัว
<laughs>
โอ้โห
ละลายแล้วเนี่ย
จริงดิ
ใครยิงโดนปะ
หลาย
โอ้ยไฟไม่โดนอีกแล้วอ๋อ <laughs> Hitbox what the fuck
โอ้ย
โอ้โหเมื่อกี้ไฟไม่โดนน่ะ
โอ้ย
เล่นทั้งทีหมอมได้ดิได้ ไม่ใช่ว่ากูไม่ชิว
เราล้างตายมาแล้วเราก็ดัก
ตายหนึ่ง
เราอุตส่าห์แบบเล่นเล่นชิวๆเพลินๆเนาะ
เดี๋ยวผมดูทางนี้ฮะ
แฟลช มีอะไร
เฮ้ยอะไรไวๆวะ
ขันก็พี่
เออใช่ป่ะอะไรไวๆเมื่อกี้ไม่รู้เหมือนกัน
เวลามันมีอย่างเดียวคือขัน
ให้ผมวิ่งล่อไหมล่ะ
ไม่เอา
ตายตายไปพี่โบ้เปิดเลยพี่เดี๋ยวตามพี่
ขัดระยะไกล
ได้ยินเสียงไอเท่าไหนวะ
โคตรน่ากลัว
นั่นไงบนเอมี
สวย ตีระวัง
ผมไม่ขึ้นไปผมแค่เช็คเฉยๆ
ข้างล่างมีตัว
แน่
ข้างล่างไหนพี่ข้างเออะ
เออลังเอลังเอ
เสียงมีตัวนี้
อ้าว สวย
เรียบร้อย โอเคพี่ล้างแค้นให้แล้วพี่
สวยบีบี
นั่นไงขัน อ๋อบนเอ ไม่ตายอีกหรอ บนเอหลบ ฝั่งซ้าย
โอ้ยเยี่ยม AF นิสัยแม่นมาก
เห็นพี่ไปยัง ไม่ขึ้น
ลูกจะหมดละ
พอแล้วพี่ AF ไปเลยพี่
บีมีคน
ยิงไปแล้วยิงไปแล้ว สวยเพื่อน
อ้าวโดนมีด
ตกรถตกพี่ด้วย
เอาละมา รีบวิ่งซีโฟด่วนเลย
มาเลยมาเลยครับมาเลยครับ
กำลังไปเรากำลังวิ่งด้วยทุกสิ่งที่มีไง
กำลังวิ่งของจริง
เฮ้ยเฮ้ยพี่ค่ะตกใจโอ้โห
โอเค
ขอบคุณนะ
โอ้ sorry
ไม่เป็นไรแลกด้วยศพอันนี้คุ้มค่ามาก
ใช่คุณค่า
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
แล้วใครเขาวางมันแข็ง
<laughs>
พี่แครอท
<laughs> วางน้ำแข็งติดตัวเอง <laughs> ผมถือแฟลช 8.5 มาปาไม่ได้นะมองนี้เราเลท8 ดาวนะ
ดูไว้นะเป็น ใครของตัวเองวะน่ะ
เปิดติดมาแล้วไม่เนาะเฮ้ยมีดกบอย่างนั้นเหรอ
เอฟเชียวตูด
จะฟันโดนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะเราก็ไม่ได้เก่งมีดเท่าไหร่ด้วย
เอโล่งมากเลยฮะ
นี่ห้าคนจะไปหนีได้ไงวะ
บีเยอะมาก
เอโล่งเอโล่งเอโล่ง
B3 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 อาร์ตี้ไม่อยู่คนถือระเบิด What the fuck
เอวางได้เอวางได้เอโล่งวางเลยอาร์ไม่อยู่
คนถือระเบิดไม่อยู่
ชิบหาย
อาร์ตี้ อาร์ตี้ ไม่นะ
ชิบหายแล้ว
แล้วอยู่ B เต็ม อาร์ตี้มายัง อาร์ตี้
ยังไม่มา
เก็บตัวงอเข่าไปก่อนนะทุกคน แต่รักษาชีวิตไว้
โอ้ยเกือบตายแล้ว มีเคมออยู่ข้างหน้า
เขาอยู่บีหมดเลย อุ้ย เกือบตาย
ข้างบนมีข้างบนมี อาร์ตี้ระวังข้างบนนะ
ระเบิดอยู่กับผมนะเอาว่าไง
เดี๋ยวเปิดอยู่ตรงนี้
ตามเพื่อนๆผมทิ้งไปแล้ว
ทางเอน่าจะง่ายกว่า
นี่ข้างบนมีนะ
เขามาบีเขามาเอนะสามคน
มาเอแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
ชิบหายแล้ว เดี๋ยวจังหวะไปนานพอสมควรตอนอาร์ตี้วางอาร์ตี้ไม่อยู่
สวย
ใช่
ไม่ไงก็เก็บไว้นี่ก่อน
วางนะวางนะ
อะไร เสียไปหลายวิอยู่อ่ะ
เราต้องระวังหมออะ เมื่อกี้นั่งอยู่เฉยๆกระสุนหมอลอยมาเฉยเลย <laughs>
พี่ไม่ได้ดูคนเดียวหมาดูเหมือนกันเข้าหัวเต็มเลย
หนึ่งสอง
เขาเข้าที่วางแล้วสองคน
สาม
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเห็นนะ
ทำไมเขางงไว้ก่อน
กูแล้วกูแล้ว
เนิร์ด
เอ้า
เอาแล้ว
มีหนืดด้วย สวยสวย สวยสวย
นี่
ตัวนี้อยู่เกิดปะ
หวานได้สวยงาม
เดา
ทำสวยมากหวาน
Where is Carrot
ยอด
โอ้อยู่กลางครับอยู่กลางครับ หน้าอาร์ตี้ เรียบร้อยแล้วจังหวะนี้อาร์ตี้กำลังสวบ
ตาย
เรียบแล้วอูบิน ปล่อยมันขาดไปงั้นแหละ
แต่เอบ้างนะเอบ้างไม่รู้อะ
นี่เอเอไอเอหรือล่างเอ
ไม่รู้เมื่อกี้วิ่งไปไหนไม่รู้นั่นแหละนั่นแหละ
มี
โอ๊ยไปไหนวะ
ล่างเอ
โอ๊ยอย่างไว
ตัวหนึ่งยังไม่ตาย
บีบีบีอีกตัวครับ
ล่อหม้อไปแล้วเออนั่นแหละใช่เลย
แค่นั้นแหละ
แสดงว่าเอเยอะนะ
ไปช่วยพี่กับพี่ไป เสีย option เพื่อแบบ เก็บ kill confirm
มีขาดอยู่กับผมผมดู
สวย
นั่นแหละ เอา
เอ๊ะ
เอ้ย
เขาเล่น 8.5
ชิบหาย
ไข่
กำแพงน้ำแข็ง
ไอ้นั่นไงไอ้เนี่ยหลังแมว
เออ
ไปแต่ผมก็ถือแฟลชมาเหมือนกัน <laughs> ไม่ได้เผื่อปลามันเมื่อกี้ ดีไม่โดนใคร ต้องเอาไปเปลี่ยนเมื่อกี้ผมกดเปลี่ยนในจดหมายเอ้ยในคลังแล้วแต่แม่งเด้งเข้าเพราะแบบ กดไปเปลี่ยนไอ้นี่เลยครับอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เปรี้ยวเอโล่งเอโล่งเอโล่งมากๆแล้วแย่แล้วนะตัวหนึ่ง
สัตว์เลี้ยง เอข้างบนสองตัวล่วงเลย
โล่งเหรอ
โล่งอะไรเนี่ย
โล่งพี่ไปถึงตรงหมาโล่ง
โอเค
ก็
ลองมีดลองมีด
อี
เออ วางได้วาง
เรียบร้อยพี่โล่งของแท้ละ
ถอยออกมา
What โอ้โหวิ่งมาเจอหมอล็อกเป้า What the fuck
หมอเดินไปทางไหน ขอขึ้นไปเสี่ยงดวงหน่อยนะ
จัดไปพี่
ระวังกลาง
อุ้ยเหี้ย ไอโออยู่ทางยาวไอโออยู่ทางยาวระเบิดอยู่กับไอโอทางยาวนั่นแหละระเบิดตกระเบิดตกพี่ระเบิดตก
แล้วตัวกลาง
โรเจอร์แป๊บนึง
กำลังไป
อ่ะรัดกับดักให้เขาสักลูกหนึ่ง
ระเบิดตกตรงพี่จัดอะ
เฮ้ยไปได้ไงวะ
เอครับเกิดเราครับ
แบบ
ระวังนะพี่จัดระวังได้เด้อ
สวย
ใครบินมา
เดี๋ยวไปดิ
เดี๋ยวนะทำไมฟักทองกับโอ้โหปูนไปอะไรวะเนี่ยหลังพี่บีหลังพี่บีหลัง
แย่เลย อุ้ยดีนะหันไปตามเสียง
เช็คไม่มี เช็คหน้าอีกรอบมี
โนติไซกูสลายเป็นผุยผงแน่ เข้ามาดิ
โดนไปอะไรเราเห็นระเบิดที่วางตรงระเบิดสีโฟนั่นไหม น่ากลัว
บินมันเลย โอ้มาก
ถ้าผมตายตรงนี้แต่มีคนมาทางขวา
บินมาเลยนี่มันแปลกนะพี่นี่มันบินยังไงพี่
เคยเห็นพี่เขาลอยใส่หมาอ่ะใส่ไอคนที่ชื่อตัวละครว่าไอชาติหมา
ฝากเลยพี่
บินแบบนั้นแหละ
ฝากเลยพี่ใช่
อุ้ยเสียงวิ่งบีตัวนึง
เปล่าเมื่อกี้ผมวิ่ง
แต่มันรู้สึกเหมือนยินเสียงมีดอยู่ทาง
มีน้ำแข็ง UA
ในบีอ่ะ มันยินเสียงอะไรมีดตัวอยู่ในบีเลย
บีบีลอง
เรียบร้อย
ตะแดมตะแดม
เรียบร้อยโอ้ย
ตะแดมตะแดม
หมอมาเอาคืน
<laughs> อะไรวะเนี่ย
อย่าย้ำอ่ะ
โอเคผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด
เก้าสามเก้า
Subscribe ด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้านะผม สวัสดีครับ